ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วย พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อ ฟัน พันกราบทูลทัดด้วยทานทิ้งประเพณี อ่า ภูบาลอันนี้ก็คือกษัตริย์นะคะ ก็คือพระเจ้าเสือ จริงๆบำเหน็จแปลว่าให้รางวัลนะคะ แต่นี้คือ อ่า แปลว่า ให้โทษมันเบาลงนะคะ ถนอมใจนอ ให้โทษถนอมใจนอนะคะ ให้โทษมันเบาลง เพราะว่า อ่า พระเจ้าเสือเห็นว่าพันท้ายนรสิงห์เป็นคนดีนะคะ ไม่เคยทำผิดมาก่อน อ่า พันในที่นี้ก็คือเรียกสั้นๆว่าพันนะคะ ก็คือพันท้ายนรสิงห์นั่นเอง ไม่ยอมอยู่นะคะ ไม่ยอมอยู่ยอมมอดมวยนะคะ ไม่อยากอยู่ยอมตายนะคะ พระอันนี้ก็คือกษัตริย์นะคะ ก็คือพระเจ้าเสือ พระเจ้าเสือเนี่ย โปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปนะคะ ก็บอกว่าให้ฟัน รูปปั้น พันท้ายนรสิงห์แทนนะคะ แทนพ่อในที่นี้ก็คือพันท้ายนรสิงห์คือตัวจริงนะคะ อ่ะ พระเจ้าเสือก็บอกว่าให้ ฟัน หุ่นแทนนะคะ ให้ประหารหุ่นแทน แต่ว่า พันกราบทูลทัดด้วยนะคะ ทัดก็คือทัดทาน นะคะ พันก็บอกก็บอกทัดทานว่าท่านอันนี้คือกษัตริย์นะคะ ทิ้งประเพณี ทิ้งประเพณีก็คือไม่รักษาประเพณีไว้ อ่า แปลใหม่นะคะ ก็คือ พระเจ้าเสือเนี่ยยกโทษ ให้เบาลง แต่ว่าพันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมอยู่ พันท้ายนรสิงห์อยากตายนะคะ <laughs> กษัตริย์กษัตริย์ก็บอกว่า เอางั้นก็ประหารให้ก็ได้ ประหารรูปปลอมแทนได้ไหมอะไรเงี้ย ประหารหุ่น พันท้ายนรสิงห์ก็บอกว่าไม่ได้ เพราะว่า มันจะเหมือน พระเจ้าเสือนี่ไม่ยอมรักษาประเพณีเอาไว้ คนจะติเตียนพระเจ้าเสือได้นะคะ เป็น คนที่รับผิดชอบมากๆคนหนึ่ง ภูมิปลอบกับตั้งขอบ ขอบบานไลพ่อ จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้า โขนเรือกับหัวพันเส้นที่สารแล สารสืบกฤติคุณเขา คติไว้ในสยาม อ่า ภูมินะคะ ก็คือกษัตริย์ ก็คือพระเจ้าเสือนะคะ เมื่อได้ฟังเหตุผลของพันท้ายนรสิงห์นะคะ ก็ จำนะคะ ก็คือจำใจ สั่งเพชฌฆาตนะคะ เพชฌฆาตก็คือคนที่ทำหน้าที่ฆ่านักโทษต่างๆ อ่า จำใจสั่งเพชฌฆาตฟัน ประหารชีวิตนะคะ ฟันฟาด เกล้าก็คือหัวนะคะ ฟันหัว โขนเรือกับหัวพันนะคะ โขนเรือกับหัวของพันท้ายนรสิงห์ ก็เส้นไว้ที่ศาล ไปบวงสรวงไว้ที่ศาลเพียงตานะคะ เพื่อเป็นการ สืบกิตติคุณนะคะ ก็คือ ประกาศคุณความดีของพันท้ายนรสิงห์ ไว้ให้คนเห็นเป็นแบบอย่างต่อไปนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ เรื่องโครงโครงภาพพระราชพงศาวดาร ข้อใดคือพระราชประสงค์ของ รัชกาลที่ห้านะคะ ในการจัดทำโครงภาพพระราชพงศาวดาร กอไก่เพื่อสรรเสริญพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศอย่างใหญ่หลวง ขอไข่เพื่อเชิดชูเกียรติหมู่ เสวกามาตย์นะคะ ก็คือ เสวกกับอมาตย์นะคะ ที่มีความกล้าหาญสุจริตและกตัญญูต่อแผ่นดิน ขอควายเพื่อจะบำรุงและผดุงฝีมือช่างสยามและนักปราชญ์ราชกวีให้ปรากฏในแผ่นดิน งองูถูกทุกข้อ เฉลยงองูนะคะ ถูกทุกข้อ ก็คือว่ารห้านะคะ ได้มีดำริขึ้นให้หา พระราชพงศาวดารนะคะ ก็คือคุณงามความดีของกษัตริย์นะคะ แล้วก็ขุนนาง ข้าราชบริพาร นะคะ ให้มาเขียนภาพจารึกไว้ที่ ที่ไหนนะ พระที่นั่งวโรภาสพิมานนะคะ พระราชวังบางปะอิน วโรภาส นะคะ ก็คือให้ช่างไทยได้แสดงฝีมือจารึกไว้นะคะ ก็เป็นการผดุงฝีมือช่างสยาม และนักปราชญ์ราชกวีนะคะ ก็คือให้นักนักปราชญ์ราชกวีก็คือ ให้แต่งโครงไว้ข้างใต้นะคะ และเป็นเพื่อเป็นการสรรเสริญเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ และ หมู่เสวกามาตย์นะคะ เพราะฉะนั้นตอบถูกทุกข้อค่ะ บุเรงนองน้ำราชเจ้าจอมรามันเฮย ยกพยุหแสนยายิ่งแกล้ว มอนม่านประมวลมาสามสิบหมื่นแฮ ถึงอยุธเยศแล้วหยุดใกล้นครา อันนี้เป็นบทแรกที่พี่สอนไปเลยนะคะ ข้อใดถอดใจความจากโครงข้างต้นไม่ถูกต้อง บุเรงนองจอมกษัตริย์ของมอญ ยกทัพที่กล้าหาญ มีพลมอญรวมกันมาสามแสนคน เมื่อถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วก็หยุดอยู่ใกล้ๆนะคะ บุเรงนองเป็นกษัตริย์ของ มอญนะคะ แต่ในที่นี้หมายถึงพม่านะคะ เพราะว่าในที่นี้กล่าวถึงพม่าหมดเลย แม้จะใช้คำว่ามอญ นะคะ เพราะว่า คนแต่งนี่เขาคิดว่ามอญกับพม่าคือฝั่งเดียวกันนะคะ คืออยู่แถบๆเดียวกัน อ่า บุเรงนองนะคะ ยกยกทัพ ที่กล้าหาญมา แล้วก็ มีมอญนะคะ มีม่าน ปม่าพม่า มา สามสิบหมื่นนะคะ ก็คือ สามแสน คน มาถึงอยุธยาแล้วก็หยุดอยู่ใกล้ๆเมือง อ่า ข้อความที่ไม่ถูกต้องก็คือ คอควายนะคะ มีพลมอญรวมกัน สามแสน คน สามแสน ถูกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่พลมอญนะคะ ต้องเป็นพลของพม่า ข้อนี้ก็เลยตอบคอควายค่ะ พระมหาจักรพรรดิเผ่าภูวดลสยามเฮย พระเผ่าภูวดลหมายความว่าอะไรนะคะ ส่วนที่สูงที่สุดของศีรษะ แผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นใหญ่ พระมหาจักรพรรดินะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ของสยามนะคะ เพราะฉะนั้นเผ่าภูวดลหมายถึงพระมหากษัตริย์หรือว่าพระเจ้าแผ่นดินนั่นเอง นงครานองค์เอกแก้วกษัตริย์ มารมนัสกตัดเวทียิ่งล้ำ เกรงพระราชสามีมาลาย พระชนเฮย ขับคะเชน เข็นค้ำสะอึกสู้ดัสกรนะคะ อันนี้อ่านว่ากษัตรีนะคะ คะเชนในโคลงบทนี้ มีชื่อว่าอะไรนะคะ คะเชนนี้แปลว่าช้าง และเป็นช้างของใครเอ่ย นงครานองค์เอกแก้วกษัตรี ก็คือผู้หญิงนะคะ นงครานคือผู้หญิง องค์เอกแก้วก็คือเป็นที่หนึ่งในดวงใจ เป็นกษัตริย์ เป็นราชินีนะคะ ก็คือพระสุริโยไทยนั่นเอง นะคะ พระสุริโยไทยขี่ช้างชื่อพลายสุริยกษัตริย์ อ่านโคลงต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ ห้าถึงเจ็ด นะคะ ขุนมอญร่อนง้าวฟาดฉะฉะ ขาดแล่งตราบอุระดุกดิ้น โอรสรีบกันพระศพสู่นครแฮ สูญชีพไปสูญสิ้นพจน์ผู้สรรเสริญ ขุนมอญในที่นี้หมายถึงใคร ขุนมอญในที่นี้หมายถึงกษัตริย์ของพม่านะคะ เพราะเหตุใดสมเด็จพระสุริโยไทยจึงต้องขับคเชนเข็นค้ำศึกสะอึกสู้ดัสกร นะคะ ขับคเชนแปลว่าขับช้างหรือว่าขี่ช้างนะคะ คเชนแปลว่าช้าง ดัสกรก็คือข้าศึกนะคะ ทำไมพระสุริโยไทยต้องออกไปสู้กับข้าศึกคะ ก็เพราะว่าเห็นพระราชสามีนะคะ กลัวจะสิ้นพระชนม์นะคะ เห็น พระราชสามีนี่ เสียทีแก่ข้าศึกนะคะ ก็คือพระจักรพรรดิเนี่ย ช้างของฝ่ายพม่าเนี่ยมาทำให้ช้างของพระมหาจักรพรรดิตกใจนะคะ ช้างของพระมหาจักรพรรดิจึงวิ่งหนี และฝ่ายพม่าก็วิ่งตามนะคะ และสมเด็จ แล้วก็พระสุริโยไทยเนี่ย สมเด็จพระสุริโยไทยนี่กลัวสามีจะสิ้นพระชนม์นะคะ ก็เลย ออกมาสู้แทนนะคะ เพราะฉะนั้นตอบขอไข่ค่ะ เห็นพระราชสามีเสียทีแก่ข้าศึก ข้อใดมีความหมายแตกต่างจากคำอื่น คด สาร อัสดร คชาธาน คดแปลว่าช้างนะคะ สารก็แปลว่าช้าง ช้างใหญ่ๆเลยค่ะ อัสดรแปลว่าม้าค่ะ คชาธานแปลว่าช้างเช่นกัน เพราะฉะนั้นข้อที่มีความหมายแตกต่างจากข้ออื่นก็คือ ม้านะคะ ข้อสาม พระสุริโยไทยได้แสดงคุณธรรมข้อใดเป็นตัวอย่างแก่เยาวชนบ้าง ความเสียสละ ความกล้าหาญ ความกตัญญู ทุกๆข้อ แน่นอนนะคะ ก็ต้องทุกๆข้อนะคะ โดยการแสดงความเสียสละนะคะ คือสละชีวิตพระองค์เองเพื่อปกป้องราชพระพระสามีนะคะ แล้วก็แสดงความกล้าหาญ นะคะ กล้าหาญที่จะออกไปรบและ กตัญญูนะคะ กตัญญูต่อ สามีนะคะ กตัญญูต่อกษัตริย์สมัยนั้นนะคะ เริ่มเรื่องพันท้ายนรสิงห์แล้วนะคะ สรรเพชญที่แปดเจ้าอยุธยา อันนี้คือกษัตริย์พระองค์ใดเอ่ย ตอบกอไก่พระเจ้าเสือนั่นเองค่ะ เรือพระที่นั่งที่พันท้ายนรสิงห์ถือท้าย ชื่อว่าเรืออะไรเอ่ย ยังจำได้ไหมคะ เรือชื่อว่า อ่า เอกชัยนะคะ ล่องเรือเอกชัย ตอบขอไข่ เพราะเหตุใดโขนเรือพระที่นั่งจึงหัก อ่า เนื่องจากน้ำเชี่ยวมากจึงคัดท้ายเรือไม่อยู่ เนื่องจากคลองแคบมากจึงคัดท้ายเรือไม่ถนัด เนื่องจากโขนเรือเก่ามากจึงหักลงมาเองนะคะ เนื่องจากคลองคดเคี้ยวมาก เรือพระที่นั่งจึงชนกิ่งไม้ใหญ่ อ่า มาดู โคลงนะคะ ก็บอกไว้ว่า คลองคด โขนเรือค้ำ ขัดไม้ หักสลาย ก็แปลว่า คลองมันคดนะคะ โขนเรือมันก็ไปขัดกับต้นไม้ โขนเรือเลยหักนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คืององูนะคะ เนื่องจากคลองคดเคี้ยวมาก โขนเรือพระที่นั่งจึงชนกับกิ่งไม้ใหญ่ เมื่อเห็นโขนเรือหัก พันท้ายนรสิงห์ทำอย่างไร ทูลขออภัยโทษ ขอให้สร้างโขนเรือใหม่ ขอให้สร้างศาลเพียงตา ขอให้ประหารชีวิตตน อ่า ชัดเจนนะคะ ขอให้ประหารชีวิตตน และเมื่อประหารแล้วนะคะ เอาให้นำหัวตนเองกับโขนเรือที่หักมาตั้งคู่ไว้เป็นศาลเพียงตานะคะ เหตุใดพระเจ้าแผ่นดินจึงไม่ทรงสั่งประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์ตามกฎมนเทียนบาน กไก่เพราะเห็นแก่หน้าพันท้ายนรสิงห์ ขอไข่เพราะเห็นว่าพันท้ายนรสิงห์ควรทำหน้าที่ต่อไป คอควายเพราะท่านเห็นแก่คุณงามความดีที่พันท้ายนรสิงห์เคยกระทำไว้ งองูเพราะเห็นในความซื่อสัตย์ของพันท้ายนรสิงห์ อ่า งองูนะคะ เห็นว่าพันท้ายนรสิงห์มีความซื่อสัตย์นะคะ ตนเองทำผิดก็ขอให้พระเจ้าแผ่นดินทำตามกฎมนเทียนบานนะคะ ก็คือสั่งประหารชีวิต อ่า เมื่อพระเจ้าเสือเห็นดังนั้นนะคะ เห็นว่าพันท้ายนรสิงห์มีความซื่อสัตย์ ก็เลยไม่สั่งประหารนะคะ พระเจ้าแผ่นดินทรงพระราชดำริว่า ควรทำอย่างไรเพื่อจะได้ไม่ต้องประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์คะ บวงสรวงให้บวงสรวงเพื่อขอขมาโทษเรือ หรือว่าประหารรูปปั้นพันท้ายนรสิงห์แทน หรือว่าให้บอกแก่ใครๆว่าเป็นเหตุสุดวิสัย หรือว่าให้ข้าราชบริวารทุกคนปิดเรื่องไว้เป็นความลับคะ อ่า ดูโคลงนะคะ พระโปรดเปลี่ยนเป็นโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อนะคะ ก็คือให้ฟันรูปปั้นแทน ขอไข่ค่ะ ข้อนี้นะคะ พันท้ายนรสิงห์มีเหตุผลอย่างไรที่จะยืนยันให้เป็นไปตามที่ตนเองประสงค์ เพื่อต้องการตายอย่างมีเกียรติ เพื่อต้องการตายให้พ้นจากการอับอายขายหน้า เพื่อรักษาประเพณีและเกียรติของพระเจ้าแผ่นดินเอาไว้ เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีแก่คนทั้งหลาย ตอบข้อไหนเอ่ย อ่า พัน อ่ะ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี อันนี้มีความหมายว่าให้รักษาประเพณีของพระเจ้าแผ่นดินเอาไว้นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อคอควายค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทำตามประเพณีนี่เดี๋ยวคนอื่นจะดูติเตียนกษัตริย์ได้นะคะ ว่าไม่ยอมทำตามราชประเพณี เรื่องพันท้ายนรสิงห์เหตุเกิดที่อำเภอใด เอ๊ะ ตำบลใดนะคะ ในจังหวัดสมุทรสาคร ถึงโคกขามนะคะ ตอบโคกขามค่ะ ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดมวย พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี ลักษณะเด่นตามข้อใดพอจะดูออกไหมเอ่ย ถ้ายังไม่เปิดช้อยเนี่ยกอไก่ ใช้คำน้อยแต่กินความมาก ขอไข่เล่นสัมผัสพยัญชนะ ขอควายใช้คำและเสียงที่ทำให้นึกเห็นภาพ งองูถูกทั้งข้อหนึ่งและสอง อ่า นะคะ เฉลยข้อขอไข่นะคะ เล่นสัมผัสพยัญชนะนะคะ อันนี้เด่นมาก จากการอ่านแล้ว เราจะรู้สึกว่ามีพยัญชนะต้นเหมือนกันติดติดกันนะคะ ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอนะคะ บานบำนะคะ โทษถะนะคะ ยอมอยู่ยอมนะคะ สัมผัสพยัญชนะมอดมวยนะคะ เปลี่ยนปลอมนะคะ ทูลทัด อ่า ท่านทิ้ง อ่า อันนี้สัมผัสพยัญชนะเยอะมากนะคะ ก็เลยตอบขอไข่เล่นสัมผัสพยัญชนะ มาข้อสุดท้ายนะคะ นอกจากความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและความเสียสละเพื่อส่วนรวมแล้ว คุณธรรมที่สำคัญอีกประการหนึ่งของพันท้ายนรสิงห์ที่กวีมุ่งเน้น คือ กตัญญูอดทน เอ๊ะ ทำไมอดทนมีสองอย่างนะคะ แล้วก็อดกลั้น อ่ะ คุณธรรมอีกประการหนึ่งก็คือความกตัญญูนะคะ ก็คือไม่อยากให้กษัตริย์ได้โดนตำหนิติเตียนว่าไม่ยอมทำตามกฎมนเทียนบานนะคะ ก็เลยยอมเสียตัวเองนะคะ อ่า ก็มีความกตัญญูต่อกษัตริย์ ขอเสริมความรู้นิดนึงนะคะ ที่พี่บอกว่าโครงภาพพระราชพงศาวดารนะคะที่แต่งนะคะก็จะมีรห้ากับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะคะ คือว่าเรื่องพระสุริโยไทยอะค่ะนะคะ เริ่มที่บุเรงนองนี่นะคะ แต่งโดยรัชกาลที่ห้านะคะ แต่เริ่มเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะคะ เริ่มที่สรรเพชญที่แปดเจ้านะคะ อันนี้แต่งโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะคะ และสรรเพชญที่แปดเจ้าเนี่ย อันนี้หมายถึงพระสมเด็จพระเจ้าสรรเพชญที่แปดนะคะ เป็นหรือมีชื่อว่าพระเจ้าเสือนะคะ เป็นกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเก้า ของอยุธยานะคะ ของสมัยอยุธยาอ่าและพี่ก็ยังไม่ได้พูดถึงประวัติของอ่าประวัติของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ใช่ไหมคะอ่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะคะ เป็นลูกของรสี่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพี่น้องของรห้านะคะ ก็เป็นกวีนะคะ มีเรื่องที่ที่คนนี้ค่ะ พระองค์เนี้ยแต่งมากมายนะคะ ก็อย่างเช่น พระราชพงศาวดารพม่านะคะ แล้วก็แปลเรื่องจดหมายเหตุของลาลูแบลนะคะ แปลจากภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็แต่งเรื่องอาหรับราตรีด้วยนะคะ และอันนี้สำคัญนะคะทรงเป็นคนที่ให้กำเนิดละครร้องนะคะ ก็คือมีละครแล้วก็มีการร้อง นะคะร้องเพลง และเป็นคนแรกนะคะที่ใช้นามแฝงในการประพันธ์นะคะ เป็นเจ้านายพระองค์แรกที่ใช้นามแฝงในการประพันธ์ โดยมีนามแฝงว่าประเสริฐอักษรนะคะ